มา Update แพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดีแทค กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคม 2567 นี้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นในเทปนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแนะนำของการเปิดเบอร์ใหม่ เบอร์เก่า แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเน็ตที่มันจำกัดปริมาณการใช้งาน รวมไปถึงท้ายๆเทปเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตที่เน็ตแบบไม่อั้นมันลด speed มันลดความเร็วนะครับ ซึ่งในเทปนี้จะแยกเป็นส่วนๆนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยก็คุณผู้ชมต้องติดตามรับชมกันแบบ ต่อเนื่องกันไปนะครับ จะได้ ข้อมูลที่ต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปนะครับ ทีนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าในเทปนี้เนี่ยออกอากาศทางช่อง YouTube ในหลายๆช่องเลยครับ แล้วก็คุณผู้ชมนะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็เมื่อกดติดตามเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็กดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเวลามีเทปรายการออกอากาศปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือนมานะครับ แล้วก็คุณผู้ชมจะดูได้ทันทีนะครับ หรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ หรือจะค้นหาทางใน YouTube นะครับ ค้นหาว่าบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับบ่าวจอมเน็ตซิม ซึ่งเป็นภาษาไทยก็ คุณผู้ชมกดติดตามกันได้เลยครับ มีเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันเยอะแยะมากมายหลายๆเทปนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ปะปนกันไปในเรื่องราวของข้อมูลนู่นนี่นั่นสารพัดที่นำมาบันทึกเทปและก็ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับ เรามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ผมขอซูมนะครับ ซูมเยอะๆแล้วมัน ภาพพิกเซลมันจะแตกนะครับ แต่ก็โอเคครับดูได้นะครับ ก็ดูรายละเอียดก็แล้วกันครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่าเป็นตัวเน็ตที่ ของการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ของการย้ายค่ายนะครับ ลูกค้าเบอร์ใหม่นะครับของ ดีแทค ในระบบเติมเงิน เป็นตัวเน็ตที่ลด speed ลดความเร็วนะครับ ย้ำกันชัดๆว่าลด speed ลดความเร็ว เพราะเขากำหนด GB กำหนดปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตมาให้กับคุณผู้ชมนะครับเบอร์ใหม่แล้วก็เบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ เบอร์ใหม่นี้จะต้องเป็นเบอร์ใหม่ที่เปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วันนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วเนี่ยมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นเบอร์เก่าไปแล้วนะครับ เบอร์เก่าที่เปิดใช้งานมาเกิน 7 วันนะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ใหม่เนี่ยต้องเป็นเบอร์ใหม่ที่ก่อน 7 วัน นะครับ นี่คือเบอร์ใหม่ครับ หลายๆท่านซื้อซิมมา ใช้ได้มา 30 วันแล้วนะครับ ซื้อซิมมา 30 วันแล้วจะเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่เข้าเงื่อนไขของเบอร์ใหม่นะครับ อันนั้นไม่ใช่เบอร์ใหม่นะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วคือไม่ใช่เบอร์ใหม่แล้วครับ เป็นเบอร์เก่าแล้วครับ นะครับ เบอร์ใหม่คือเบอร์ใหม่ที่เปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วันนะครับ นี่คือคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ หลายๆท่านเนี่ยพอถามว่า เป็นเบอร์ใหม่ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นเบอร์ใหม่พอเช็ครายละเอียดปุ๊บเอ้าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ถามว่าใช้เบอร์เนี้ยมานานหรือยังเขาบอกว่าเพิ่งเปิดเบอร์ใหม่มา30วันโอเคครับการเป็นเบอร์ใหม่เนี่ยต้องเป็นเบอร์ใหม่ที่ภายใน7วันครับถึงจะเป็นเบอร์ใหม่นะครับแต่ถ้าเกิน7วันไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นเบอร์เก่าแล้วครับ นะครับ คุณผู้ชมซื้อซิมมาเปิดเบอร์มานะครับแล้วก็ อยู่วันที่8นะครับเปิดเบอร์มา8วันแล้วอันนี้คือเบอร์เก่าแล้วครับไม่ใช่เบอร์ใหม่แล้วครับ หรือถ้าเป็นเบอร์ใหม่คุณผู้ชมต้องบอกให้ชัดเจนว่าเป็นเบอร์ใหม่มากี่วันแล้วนะครับร้านแต่ละสถานที่เขาจะได้ จัดสรรแนะนำโปรโมชั่นแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้กับคุณผู้ชมได้ถูกนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วมาลงในเครือข่ายของ ดีแทค ระบบเติมเงินเนี่ยนะครับเงื่อนไขเหมือนกันครับจะต้องสมัครให้เสร็จภายใน7วันของการขึ้นสัญญาณ ดีแทค นะครับ เมื่อขึ้นสัญญาณ ดีแทค มาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องรีบดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ให้เสร็จภายใน7วันครับการย้ายค่ายมาสถานะของคุณผู้ชมเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่ครับ นะครับย้ายค่ายมาย้ายจากค่ายไหนก็ตามแหละที่มาลงใน ดีแทค ระบบเติมเงินสถานะของคุณเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ จะต้องดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน7วันเหมือนกันนะครับถ้าเกิน7วันไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้ดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สมัครไม่ได้ครับ นะครับเขามีระยะเวลาเอาไว้นะครับย้ายค่ายมาต้องไม่เกิน7วันเมื่อขึ้นสัญญาณแล้วก็เปิดเบอร์ใหม่มาจะต้องไม่เกิน7วันเมื่อของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับและทีนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งการเปิดเบอร์ใหม่นั้นจะต้องเป็นเบอร์ใหม่สดๆซิงๆจริงๆนะครับ หลายๆท่านไปซื้อซิมเบอร์ใหม่มาเป็นเบอร์ใหม่จากทางคุณผู้ชมนะครับแต่เป็นเบอร์เก่าที่เปิดเบอร์ตั้งไว้แล้วของทางร้านหลายๆร้านนะครับ เพราะฉะนั้นดูเงื่อนไขดีๆนะครับ คุณผู้ชมไปซื้อซิมบอกกับทางร้านกำชับทางร้านเลยว่าขอซิมเบอร์ใหม่สดๆซิงๆเท่านั้นเพราะต้องการจะเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตด้วยตนเอง นะครับเพราะถ้าร้านเขาเปิดเบอร์ตั้งเอาไว้หลายๆวันมันเกิน7วันไปแล้วและคุณผู้ชมไปซื้อซิมเปล่ามานะครับ แล้วเอามาสมัครมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ถ้ามันเกิน7วันไปแล้วของการเปิดเบอร์มานะครับ อธิบายรายละเอียดชัดเจนนะครับในส่วนของการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของชุดนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นตัวเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งาน นะครับ จำกัดปริมาณการใช้งานก็คือเน็ตลด speed เน็ตลดความเร็วนะครับเอากันชัดๆทีนี้เรามาดูในส่วนของความเร็วที่เป็นราคา399 บาทตัวบนก่อนนะครับตัวนี้399 บาทเนี่ยเขาบอกว่าได้เน็ตเต็ม speed 100 GB หรือ100 GB แค่นั้นเองครับ นะครับเมื่อคุณผู้ชมเล่นครบ100 GB แล้วเนี่ยความเร็วของมันก็จะลดลงเหลือ1 เมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับ1 เมกะบิต per sec ก็เล่นแบบถูๆไถๆกันไปได้เข้าแอปธนาคารได้แต่มันมีช้าๆหน่วงๆบ้างขึ้นอยู่กับสเปคของมือถือเป็นหลักนะครับ เขาให้คุณผู้ชมใช้งานได้แค่ 100 GB เท่านั้นเองครับ ไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะครับ 100 GB นะครับเขาบอกว่าความเร็วเนี่ย 1,000 เมกนะครับ ยิ่งความเร็วสูงเน็ตก็จะกินเยอะกินเร็วกินมากขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อเล่นครบ 100 GB ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed มาลดความเร็วทันทีนะครับ แล้วก็ราคานี้อยู่ที่ 399 บาท คุณผู้ชมไม่มีโทรฟรีนะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี กดรหัสดอกจัน 104 ดอกจัน 390 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาดูในส่วนของราคา 300 บาทครับ 300 บาทนี้เป็นเน็ตเต็มสปีด 20 GB นะครับ เมื่อเล่นครบ 20 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงนะครับเต็มสปีดนี้มันก็วิ่งแล้วแต่ว่าในพื้นที่ของคุณผู้ชมได้เต็มสปีดกี่เมกนะครับ อาจจะได้ 50 เมก อาจจะได้ 100 เมกนะครับ แล้วแต่เลยครับ แต่มันจำกัด 20 GB เมื่อเล่นครบ 20 GB ควบความเร็วก็จะลดลงเหลือ 15 เมก ใช้งานได้ 60 GB ครับ นะครับ ความเร็วที่ 15 เมกนี้ใช้งานได้ 60 GB นะครับ เมื่อคุณผู้ชมเล่นครบ 60 GB ปุ๊บ ความเร็วก็จะลดลงมาอีกครับ เหลือ 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแพ็กเกจโปรโมชั่นราคา 300 บาทนี้อธิบายแบบชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าเป็นตัวเน็ตไม่อั้น 1 เมกะบิต per sec แล้วแถมเน็ตความเร็วสูงให้กับคุณผู้ชมอีก 80 GB เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยเน็ตก็จะเร็วไปเร็วๆนะครับ แต่พอเล่นครบจำนวน 80 GB เสร็จปุ๊บเนี่ยความเร็วก็จะลดลงช้าลงแล้วครับ เหลือ 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้นจนกว่าจะครบ 30 วันเต็มนะครับ อันนี้คืออธิบายแบบชาวบ้านให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็แพ็กเกจโปรโมชั่นราคา 300 บาทนี้แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยครับ ตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจนะครับ โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางโทร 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 เอาให้หูดับตับไหม้กันไปเลยนะครับ ทีนี้รหัสในการกดสมัครดอกจัน 104 ดอกจัน 371 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ คุณผู้ชมถ้าจะเอาสมัครก็กดตามรหัสได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของอินเทอร์เน็ตที่เป็นราคา 250 บาทกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าเล่นเน็ตเต็มสปีดที่ 10 GB เมื่อครบ 10 GB ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ 15 เมกที่ปริมาณเน็ตอยู่ที่ 45 GB หลังจากนั้นก็ความเร็วก็จะลดลงเหลือ 256K 256K ก็คือ 0.256 เมกครับ นะครับ ยิ่งช้าหนักเข้าไปอีกครับ เมื่อเล่นครบ55 GB แล้วนะครับ 50 GB บวกกับ10 GB บวกกับ 45 GB ก็รวมเป็น 55 GB อธิบายแบบชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าราคา 200 บาทนี้เล่นเน็ตจำกัดอยู่ที่ 55 GB เมื่อเล่นครบแล้วความเร็วก็จะลดลงแล้วครับ หมุนแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ช้าแล้วครับ หมุนแล้วครับนะครับ และก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนเดิมนะครับ โทรฟรีก็เหมือนเดิมครับ ครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางโทรวางโทรวางโทรตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจนะครับโทรนั้นอยู่ครบ 30 วันเต็ม แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยขึ้นอยู่กับการเล่นเล่นมากก็หมดไวเล่นน้อยหมดช้านะครับ มันมีอายุ 30 วันก็จริงครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นมากนะครับ เน็ตก็ครบ 55 GB ก่อน มันก็หมดไปแล้วครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ครบ 30 วันเต็มก็ตามนะครับ เพราะว่ามันเป็นเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งาน ชื่อก็บอกเต็มๆอยู่แล้วว่าเน็ตลดความเร็วนะครับ เมื่อเล่นครบตามจำนวน GB ที่เขากำหนดเอาไว้ รหัสในการกดสมัครดอกจัน104 ดอกจัน590 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ส่วนโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบราคา 200 บาท เป็นเน็ตจำกัดปริมาณอยู่ที่ 30 GB นะครับ เมื่อครบ 30 GB แล้วเนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.256 เมกครับ หนักเข้าไปอีกครับ เล่นเน็ตช้าเลยครับ 15 Mbps ตรงนี้ก็คือความเร็ว 15 เมกนะครับ แล้วก็จำกัดปริมาณเน็ตอยู่ที่ 30 GB 30 GB ก็คือ 30 GB นะครับ เป็นปริมาณอินเทอร์เน็ต เมื่อคุณผู้ชมเล่นครบ 30 GB แล้วเนี่ย ความเร็วก็จะลดลงแล้วครับ หมุนแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ช้าแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะช้าใช้งานไม่ได้แล้วครับนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะครับ โทรฟรีก็เหมือนเดิมครับ ครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางโทรวางโทรวางโทรตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจนะครับของการโทรฟรีรหัสในการกดสมัครดอกจัน104 ดอกจัน286 ดอกจัน8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต ถามว่าในราคา 399 บาท ราคา 300 บาท ราคา 250 บาท และราคา 200 บาทนี้นะครับ รวมภาษีแล้วมันเหมาะกับใครบ้างครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเอามาใช้ในการเน้นโทรเป็นหลัก เน้นโทรมากและเน้นโทรเยอะนะครับ คุณผู้ชมเลือกราคา 200 บาทครับ เรื่องเน็ตได้เท่าไหร่ไม่ต้องเกี่ยวครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เอาเฉพาะใช้โทรอย่างเดียวนะครับ คุ้มแล้วครับ 200 บาท 30 วัน โทรกันแบบกระหน่ำ summer sale โทรกันแบบหูดับตับไหม้โทรกันแบบอย่าได้หลับอย่าได้นอนนะครับ เอาแบบมาโทรอย่างเดียว 200 บาทคุ้มที่สุด เพราะเป็นการโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ส่วนถ้าเอามาใช้ในการเล่นเน็ตด้วยนะครับ ถ้าเล่นเน็ตแบบกลางๆ คุณผู้ชมเอาราคา 250 บาทได้ครับ มันเป็นเน็ต 55 GB แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเข้ามา หรือถ้าเป็นใช้เน็ตเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือเอาที่เป็นตัวราคา 300 บาทนะครับ เป็นเน็ต 80 GB แล้วก็เมื่อเล่นครบ 80 GB แล้วเนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้น 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้น เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าเราสามารถเข้าแอปธนาคารจ่ายเงินนู่นนี่นั่นได้ แต่มันจะมีช้าๆบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของคุณผู้ชมด้วยนะครับ เวลาซื้อมือถือก็ขอเป็นราคาสัก 10,000 ขึ้นก็แล้วกันครับ เวลาใช้งานมันจะได้ไม่หน่วงไม่ช้านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เน็ตแบบ 1 เมกก็ตาม มันจะได้ไม่หน่วงไม่ช้ามากนะครับ ทีนี้มาดูโปรโมชั่นที่เป็นด้านล่างกันบ้างนะครับ 150 บาทที่เป็นหัวด้านล่างตรงนี้นะครับ 150 บาทนี้นะครับก็เป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานเหมือนกันนะครับแต่มันจะน้อยลงมานิดนึงครับ ราคา 150 บาทมีแบบ 2 ความเร็วให้กับคุณผู้ชมได้เลือกมีแบบ 2 ตัวแพ็กเกจให้กับคุณผู้ชมได้เลือกนะครับลองมาดูตัวแรกกันก่อนความเร็ว 4 เมกะบิต per sec ก็จริงแต่เขาจำกัดปริมาณเน็ตอยู่ที่ 15 GB นะครับเมื่อครบ 15 GB ปุ๊บเนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.38 38 เท่าไหร่เมกเนี่ยนะครับก็คือหนักกว่าราคา 200 อีกครับเน็ตจะช้าหนักเข้าไปอีกครับและได้ปริมาณเน็ตน้อยนะครับนิดนึงครับ ไม่คุ้มเลยครับ150 บาทคือไม่คุ้มนะครับ ทีนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ4เมก 15 GB ข้างบนเนี่ยไม่มีโทรฟรีเป็นเน็ตอย่างเดียวเน็ตล้วนๆนะครับรหัสในการกดสมัครดอกจัน104ดอกจัน588ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ส่วนด้านล่างลงมาที่เป็น150 บาท2เมกะบิต per sec 15 GB เหมือนกันแต่ตัวนี้ได้โทรฟรีในเครือข่าย True และก็โทรฟรีในเครือข่ายของ ดีแทค นะครับ ถ้าจะเอามาโทรฟรีในเครือข่าย True กับ ดีแทค อย่างเดียวเนี่ยคุณผู้ชมเลือก150 บาทได้ครับ ถือว่าคุ้มอยู่แต่ถ้าเพิ่มเงินอีก50 บาทมาเป็นราคา200แล้วได้โทรฟรีทุกเครือข่ายผมว่า200 บาทมันคุ้มกว่าที่สุดแหละครับ นะครับได้เน็ตมากขึ้นมาอีก นิดนึงนะครับเพิ่มเงินมานิดนึงเน็ตมากขึ้นมานิดนึงนะครับ200 บาทคุ้มที่สุดดีที่สุดแหละครับ ถ้าจะเอา150 บาทตอนนี้กดดอกจัน104ดอกจัน587ดอกจัน848 8034สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ทีนี้ ในรายละเอียดเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือเป็นซิม ราคาของระบบเติมเงินนะครับยกเว้นซิม Happy Call ยกเว้นซิม Tourist เอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นในหน้านี้ไม่ได้นะครับของการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ของการย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยนะโดยเน้นย้ำมาที่เบอร์ของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับเป็นซิมของ Happy Call ไม่ได้ซิมของ Tourist ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหาซิมที่เป็นตัวอื่นนะครับได้หมดเลยซิม Happy Net ซิมพม่ากัมพูชานะครับอันนี้คือสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้หมดเลยนะครับของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ทีนี้ คุณผู้ชมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาเลยนะครับสาขามานังโทร 0826499917 ID Line ก็ SAIWUPCOMPUTER นะครับแอดไลน์กันได้เลยไม่มีแอดข้างหน้าของการแอดไลน์หรือจะเป็น Facebook Fanpage ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วจะเป็น ดูที่เป็นของสาขามานัง074จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดส่วนถ้าเป็นเพจสาขาอื่นๆก็ติดต่อได้เหมือนกันหรือจะเป็นเพจในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอีกหลายๆเพจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาขยายแพ็กเกจโปรโมชั่นอีกนิดนึงนะครับซูมขยายมาในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ที่เป็นเจาะมาในตัวของ ความเร็วราคา399 บาทกับราคา300 บาทนะครับขอเจาะแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ขึ้นมานะครับดูซูมกันเข้าไปครับนี่ครับ เอาละครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเป็นการขยายต่อเติมจากเมื่อกี้นะครับว่าเป็นตัวเน็ตที่จำกัดปริมาณการใช้งาน แล้วเมื่อครบตามจำนวน GB ที่เขากำหนดแล้วนะครับ ความเร็วก็จะลดลงเหลือ1 เมกะบิต per sec ครับ1 เมกะบิต per sec นะครับเหมือนที่บอกไปข้างต้นแล้วเมื่อกี้นะครับว่าเราสามารถที่จะ ใช้งานนู่นนี่นั่นได้ แต่มันจะมีช้าๆหน่วงๆอยู่บ้างนะครับสำหรับการเป็น1เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วจนครบ 30 วันเต็มๆนะครับ ทีนี้ ขยายเหมือนเดิมนะครับ 399 เนี่ยก็ อายุการใช้งาน 30 วันนะครับ นาน 30 วันรหัสในการกดดอกจัน 104 ดอกจัน 390 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยม และโทรออกตัวนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ 399 นี้ไม่มีโทรฟรีเน็ตอย่างเดียว 100 GB นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 300 บาทเนี่ย เน็ตแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเน็ตที่จำกัดอยู่ที่ 80 GB แล้วหลังจากนั้นก็จะเล่นต่อเนื่องที่ความเร็ว1เมกะบิต per sec นะครับ ราคา 300 บาทนะอายุการใช้งาน 30 วันนะครับ แล้วก็รหัสในการกดดอกจัน 104 ดอกจัน 371 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่มีการ ตัดมาขยายในเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเบอร์ใหม่กับย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ เบอร์เก่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ หรือบางเบอร์ถ้าเข้าเงื่อนไขก็สามารถสมัครได้แต่ต้องติดต่อกับร้านค้านะครับ เบอร์ใหม่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เบอร์ใหม่เปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ย้ายค่ายมาเนี่ยจะต้องสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันของการขึ้นสัญญาณของ ดีแทค นะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วมันก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วสมัครทำยังไง คุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ แต่ต้องการจะใช้เบอร์นี้แหละนะครับ ไม่อยากจะซื้อเบอร์ใหม่ คุณผู้ชมต้องใช้วิธีการย้ายออกไปค่ายอื่นสักวัน 2 วันนะครับ แล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็ต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันเหมือนกันนะครับ การย้ายค่ายมาเนี่ยสถานะก็คือเท่ากับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เบอร์เดิมอยู่ก็ตามแต่นะครับ ทีนี้ต่อมามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed มาลดความเร็วกันบ้างนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะขยับสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ในรอบของเดือนมีนาคม 2567 ในเทปนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเน็ตที่ ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ตัวจริงเสียงจริงแต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะลดความเร็วเราลงนะครับเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินสมัครได้หมดนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียว ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวเน็ตแถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย ดีแทค นะครับ จะมีแบบ1 เมกแบบ4 เมกแล้วก็แบบ10 เมกนะครับ มีแบบ 90 วัน 180 วัน 365 วัน ราคาก็บอกไว้แล้ว รหัสในการกดก็บอกไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถจะเลือกราคาแล้วก็กดสมัครตามแพ็กเกจตรงนี้ได้เลยนะครับ แคปหน้าจอนี้เอาไว้เพื่อใช้ในการ กดรหัสในการสมัครในรอบๆต่อไปนะครับ หรือด้านล่างเนี่ยจะโทรฟรีเฉพาะในเครือข่าย ดีแทค ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับ แบบ 7 วัน 30 วัน 1 เมก 4 เมก แล้วก็ 10 เมกนะครับ มี ราคาบอกไว้หมดแล้ว แล้วก็มีในส่วนของรหัสในการกดก็บอกไว้หมดแล้วเช่นกันนะครับ อันนี้คือเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมได้หมดเลยทุกเบอร์ ขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งและกดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบว่าตอนนี้มีเทปรายการมาใหม่แล้วนะ คุณผู้ชมจะดูในทันที หรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น4 เมกะบิต per sec ที่ราคาสุดประหยัดขึ้นมานิดนึงนะครับ4 เมกะบิต per sec แล้วก็2 เมกะบิต per sec นะครับ เป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ดีแทค ระบบเติมเงินอันนี้สมัครได้ทุกเบอร์เลยนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วก็จะเป็นในส่วนของเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต เดี๋ยวไม่งั้นเขาจะลด speed ลดความเร็วเราลงนะครับ4 เมกะบิต per sec โทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียวเนี่ย 470 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน 104 ดอกจัน 236 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็2 เมกะบิต per sec โทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียวราคา 380 บาทนาน 30 วันเต็มๆนะครับกดดอกจัน 104 ดอกจัน 237 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ การโทรฟรีในเครือข่ายนี้ก็ครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางโทรวางโทรวางโทรตลอด 24 ชั่วโมงราคารวม VAT แล้ว VAT ก็คือภาษีนะครับ ราคานี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook หรือทุกช่องทางของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ ในการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ 10 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ตัวนี้ตัวจริงเสียงจริงเหมือนกันนะครับโปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2567 นี้นะครับ แล้วก็เป็นการต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆ จนกว่าทาง ดีแทค เขาจะยกเลิกแพ็กเกจโปรโมชั่นกันไปเองนะครับ ราคา 482 บาทนี้รวมภาษีแล้วนะครับ นาน 30 วันกันเต็มๆจริงๆเหมือนกันนะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ 10 เมกะบิต per sec กดรหัสดอกจัน 104 ดอกจัน 798 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมได้โทรออก อันนี้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ดีแทค ในระบบเติมเงินสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตเหมือนกันครับ ถ้าเรามาใช้ในการโหลดบิตเนี่ยหรือเรามาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีแบบต่อเนื่องต่อเนื่องตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะลดความเร็วเราลงนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวอื่น ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต เอามาใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมได้ไหมใส่ได้ครับเอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมได้ไหมใส่ได้ครับเอามาใส่ในมือถือแล้วปล่อย hotspot ให้กับทุกคนในบ้านได้ใช้งานหรือให้กับทุกคนที่โรงเรียนได้ใช้งานได้หรือไม่ได้ครับได้หมดเลยครับแต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตแค่นั้นเองแหละครับเพราะการใช้ในการโหลดบิตหรือโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องนะครับมันเป็นการดึง speed ดึงเน็ตดึงอะไรเยอะมากครับนะครับเดี๋ยวเขาก็จะลดความเร็วเราลงนะครับทำให้ ระบบค่ายมือถือมันไม่เสถียรนะครับเน็ตมันจะมีปัญหาช้าๆหน่วงๆถึงแม้ว่าท่านจะไปใช้เน็ตบ้านอยู่ก็ตามนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีการโหลดบิตโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เน็ตบ้านก็ยังช้าเลยครับยังทำอะไรไม่ได้เลยครับยังช้าหมุนๆติ้วๆอยู่เลยนะครับ ทีนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนเดิมครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทางนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับนี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในเทปของประจำเดือน มีนาคม 2567 นี้นะครับชื่นชอบแพ็กเกจโปรโมชั่นตอนไหนเข้ารายละเอียดเงื่อนไขไหนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดสมัครตามรายละเอียดข้างต้นนะตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของเดือนเมษายนนะครับจะเป็นโปรโมชั่นตัวไหนนั้นเนี่ยหรือในระหว่างนี้ในช่วงของเดือนมีนาคมมีโปรโมชั่นตัวไหน Update ใหม่ๆมาแบบด่วนๆเนี่ยแต่ผมก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสำหรับเทปนี้แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสวัสดีครับ